เอาน้องๆถ่ายรูปกันไหม เอาเด็ก
ไม่งั้นเขาจะเดินตรงนู้นก็จัดให้เรา
ทำไมล่ะ
ก็คือให้นั่งก่อนไม่งั้น
ถ่ายรูปกันไหม มาดูถ่ายรูปคุณยายไหมสวัสดีคุณยายก่อนเร็ว นี่คุณยายขนมมาแจก อิ่มกันไหมครับ อิ่มไหมอิ่มกันไหมครับ ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
ไม่แต่งมาแล้วอ่ะ
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
สวัสดีครับ ไม่ดีจัง สวัสดีครับ ผมศรรามเทพิทักษ์นะครับหนุ่มนะครับคุณครูครับก็วันนี้นะฮะมาที่โรงเรียนวัดบางกะพ้อมนะครับก็มาพร้อมกับครอบครัวนะครับมากับคุณแม่และคุณแม่บุญธรรมนะฮะคุณป้า พี่ทุกคนนะฮะแล้วก็ครอบครัวนะครับศรรามแฟนคลับทุกๆคนเลยนะฮะที่อยู่ในบ้านก็สืบเนื่องมาจากที่เราจัด meeting นะครับก็คือว่าเราพบปะแฟนคลับทุกๆปีนะฮะแล้วก็ร่วมทำบุญทุกปีนะครับปีนี้ก็เป็นปีที่3ที่ เราร่วมกันทำบุญอย่างจริงจังนะครับปีแรกที่ต้องขออนุญาตเรียนก่อนนะครับว่าเราร่วมกันทำบุญที่ วัดพระเงินนะฮะโดยการบริจาคในเว็บไซต์ของเรานะฮะ สร้างพระอุโบสถให้กับหลวงพ่อเงินนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ พอปีต่อมาปีที่21ปีแล้วนะครับเราก็ช่วยกันสร้างโรงเรียนนะฮะที่อำเภอพร้าวที่วัด เชียง เวียงชัยมงคลนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะก็ได้สร้างโรงเรียนอาคารเรียนให้เสร็จเรียบร้อย ปีนี้เราตั้งใจว่าเราจะมาเลี้ยงอาหารกลางวันนะครับ ให้กับน้องๆที่เป็นออทิสติกแล้วก็ไม่เป็นนะฮะที่โรงเรียนวัดบางกะพ้อมแล้วก็ซื้อของเล่น แล้วก็อุปกรณ์กีฬาทั้งหลายมามอบให้กับคุณครูนะครับ ขอบพระคุณมากครับครูจากพวกเรานะจากใจขอมอบให้ครับผมครับผม
ค่ะ กราบเรียนคุณศรรามเทพพิทักษ์หรือพี่หนุ่มของน้องๆนะคะ
เหรอฮะครู
ยังไงก็ต้องเป็นพี่หนุ่มอยู่ตลอดนะคะค่ะ
ครูครับ ดูวัยครูก็น่าจะมากกว่าผมนะฮะ
แล้วก็ พี่หนุ่มของน้องๆนะคะ
ครับ
น้อง1 ขวบครึ่งก็มีนะคะค่ะแล้วก็ คุณแม่นะคะ
ครับ
แฟนคลับแล้วก็ทีมงานของพี่หนุ่มทุกท่านดิฉันกัญญาเคหารมผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสงครามในนามของกระทรวงศึกษาธิการในนามของพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กพิการทุกคนที่อยู่ณที่ตรงนี้นะคะขอกราบขอบพระคุณแล้วก็วันนี้เราถือว่าศูนย์การศึกษาพิเศษแห่งนี้มีเกียรติเป็นอย่างยิ่งและมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสต้อนรับคุณหนุ่มนะคะพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนรอคอยวันนี้น้องๆเองนะคะไม่ใช่ว่าเขาจะไม่รู้เรื่องนะคะ เราให้เขามีการสื่อสารทุกๆอย่างนะคะดูละครดูหนังนะคะทักษะทางสังคมนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านอกเหนือจากความอนุเคราะห์ความกรุณาความเมตตาที่ให้คือความภาคภูมิใจที่มีโอกาสได้ต้อนรับคุณหนุ่มและคณะนะคะขอขอบพระคุณ ในสิ่งของที่จะมาช่วยนะคะ สนับสนุนในการกระตุ้นพัฒนาการเพราะฉะนั้นเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้น้องๆมีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือทักษะทางสังคมซึ่งเป็นทักษะที่มีความสำคัญที่จะใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันของเขาเพราะฉะนั้นการที่มีคณะของคุณหนุ่มมาวันนี้เป็นการกระตุ้นพัฒนาการน้องได้ทางหนึ่งนะคะขอกราบขอบพระคุณนะคะขอเชิญชวนพ่อแม่ผู้ปกครองและคุณครูทุกท่านขอบพระคุณคุณหนุ่มแล้วก็คุณแม่ทีมงานแล้วก็แฟนคลับทุกๆท่านขอบพระคุณเป็นอย่างสูงในโอกาสนี้ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณครูครับ
อะไร เอาขอ
ก็ยังไม่หมดนะครับคุณครูครับก็นอกเหนือจากสิ่งที่เราบอกไปว่าเป็นในเรื่องของการเลี้ยงอาหารกลางวันแล้วเนี่ยแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่จะช่วยพัฒนาน้องๆนะครับเราก็จะมอบทุนการศึกษานะครับ เท่าไหร่นะครับ จำนวนเงิน 20,000 บาทด้วยนะครับเพิ่มให้อีกนะครับให้คุณครูได้ใช้ประโยชน์กับน้องๆนะครับผมครับผม นี่นะครับ คุณครูเชิญคุณครูด้านนี้แล้วกันนะครับจะได้ถ่ายรูปเห็น
เอามองกล้องกันหน่อยนะครับนี่
คุณยายทั้งหลายแหละ อ่ะน้องเบนน้องเบนมาตรงนี้ได้ไหมคะลูกน้องเบนเอา
ขอกล้องนี้รูปหนึ่งนะคะ หนึ่งสอง กล้องนี้นะคะหนึ่งสอง
ตรงไหนครับ ทางนี้ครับ ปึ๊บขอบคุณครับ ขอบคุณครับเด็กๆไว้ นี่ครับ ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นี่ครับ วันนี้มีคนช่วยไหมมีคนช่วยไหม ให้คุณครูช่วยดูแลนะครับ คุณครูครับ นี่นะครับ ระวังหล่นนะครับให้คุณครูช่วยดูด้วย ขนมกลับบ้านนะครับ ครับ
ห้องนี้นะคะคุณหนุ่มจะเป็นห้องที่สำหรับเด็กที่เป็นกลุ่มร่างกายค่ะพิการร่างกาย
ครับ ครับผม ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นโฟมเนี่ยกันกระแทกเนี่ยจะช่วยลดการกระแทกลดอันตรายที่จะเกิดกับเด็ก
ครับ คือ
ทีวีนั้นก็จะช่วยในเรื่องของการที่สอนทักษะต่างๆให้เขาอะค่ะแล้วก็
ครับ
มันสามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้มันก็จะเป็นความทันสมัยมาก
อันนี้ผมลองเดินดูได้ไหมฮะ
เชิญเลยค่ะเชิญค่ะ
เป็นอะไรไหมฮะ อ๋อ ก็คือมันจะไม่กระแทก
ค่ะ จะลดการกระแทก
เด็กเล่นกันได้
ค่ะ เพราะเด็กพวกนี้อาจจะเป็นกลุ่มนี้ปล่อยเนาะ
และอันนี้ฮะโอ้
อันนี้เครื่องฝึกยืนค่ะสาธิตเนี่ย
สาธิต
อันนี้เขายืนไม่ได้
ดูก่อนก็ได้ฮะ อ๋อ
อันนี้ยืนไม่ได้เราก็จะต้องมีการ
อ๋อใช่
แต่เรา
ครับ อ๋อ อย่างนี้ครับ กันเอาไว้ให้น้อง
ให้เขายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็มีให้เขา มีความสนใจ
ครับ นี่ ส่วนใหญ่ภาพยนตร์นี้ให้เด็กดูให้ดูเรื่องอะไร
อ๋อให้ส่วนมากจะเป็น
ให้ดูอะไร
ในเรื่องของ
ให้เราให้เด็กดู อเมริกันเลือกตั้ง เพื่อเป็นการฝึก สมรรถนะให้ดีขึ้น ให้ตามโพล ให้ตามโพล
ให้รู้จักออกเสียง
อ๋อให้ทันโลกไหนกัน
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ส่วนมากจะเป็นซีดีค่ะนะคะเป็นเรื่องสารคดีที่เกี่ยวกับ
ครับ อ๋อ
เรื่องของเด็กๆเรื่องของสัตว์สารคดีอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ก็อาจจะดาวน์โหลดในเรื่องของ อย่างเช่นวันสำคัญต่างๆ
ไอ้นี่ก็ติดกล่อง PSI ให้ครูด้วยใช่ไหม หรือว่ามันติดอยู่แล้วอ๋อ
อันนี้ ติดรอไว้
ก็คือสามารถดูได้หลายช่องอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับครับ
หันหน้าหน่อยติดรอไว้ก่อน
ยินดีคุณครูเชิญถ่ายรูปร่วมหน่อยฮะอาจารย์ครับเชิญครับ
เด็กๆมาแล้วน้องต้นกล้ามา นิวมาแล้ว
มา
แดนมาแล้ว
เอาระวังระวังเด็กๆล้มระวังเด็กล้มนะครับ
ล้มไม่เป็นไรแล้วค่ะ น้องจ๋า น้องโมไปยืนข้างพี่ นิวค่ะ
เด็กย่อ
ก่อไว้ ก่อ
ครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ครับแล้วเดี๋ยวว่างๆผมจะมาเยี่ยมใหม่เดี๋ยวผมไปดูแลเด็กด้านนู้นก่อนนะครับคุณครูครับ ขอบคุณคุณครูมาก ห้องนี้เพื่อเด็กๆมากกว่าไม่ใช่เพื่อผมนะครับ ครับ คุณสอนรามครับ ครับ หาข้อมูล
ติดต่อตามไทย
นี่ฮะถามนี่ทุกคนเลยนะเนี่ยที่ใส่เสื้อสีขาวศรรามเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์ที่ในที่ติดไว้ที่ป้ายก็ได้ครับ
ศรราม .com
ศรราม .com ครับ
มีป้ายอยู่ข้างนอกค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ตรงไหนครับ
จ๋า
ขอบคุณครับ
มาทำอะไรมามอบ คือผมทำยูทูบเบอร์ท้องถิ่นนี่แหละ แต่ว่าผมมีหัวอยู่ช่อง3 ช่อง9หนังสือพิมพ์เรนูข่าวสด ทีนี้ตามมา เรามานำร่องก่อน ทีนี้เราไม่รู้ล่วงหน้าเพิ่งจะโทรมาบอกทีนี่ก็เพิ่งมาถึงเลย ยังไม่ได้ถ่ายรูปหมู่เลย
เดี๋ยวแป๊บนึง